ใครที่หาบ้านเดี่ยวไซส์ใหญ่แบบ 400 ตารางเมตรขึ้นไปบนถนนเลียบคลองประปาตอนนี้เนี่ย
ครับ
ต้องที่นี่เท่านั้นเลยค่ะ
ที่นี่นะครับเขาเน้นออกแบบบ้านที่จะเป็นไซส์ใหญ่เลย พื้นที่ใช้สอยจะเริ่มต้นตั้งแต่ 256 ตารางเมตรนะครับไปจนถึง 416 ตารางเมตรเลย เป็นโครงการแนวราบโครงการแรกนะครับที่ AP เขาทำผืนน้ำแบบนี้มาให้
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าช่วยสร้างบรรยากาศแล้วก็ความร่มรื่นให้กับโครงการได้ดีทีเดียวครับ
วันนี้เราสองคนอยู่กันในย่านเลียบคลองประปาค่ะ
ครับ
ใครที่รอบ้านไซส์ใหญ่บนทำเลนี้อยู่เนี่ยห้ามพลาด The Sneak EP นี้เลย เพราะว่าโครงการที่เราจะพามาดูเนี่ยเขามีบ้านเดี่ยวพื้นที่ใช้สอยกว่า 400 ตารางเมตรให้เลือกในช่วงราคา
ครับ
15-25 ล้านบาทค่ะ
กับโครงการ The City ดอนเมืองแจ้งวัฒนะนะครับเป็นโครงการที่ตั้งอยู่บนถนนเลียบคลองประปาเลยแล้วก็อยู่ใกล้ทางด่วนมากๆน้องแป้งเลยออกไปประมาณสัก1 กิโลเมตรนะครับก็ถึงด่านศรีสมานแล้วโดยโครงการนี้เนี่ยเขาจะมีแผนเปิดตัว Presale กันในช่วงเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ
ค่ะ
สำหรับใครที่อยากทราบรายละเอียดแล้วก็จุดเด่นโครงการก่อนใครเนี่ยตามเราสองคนเข้าไป sneak กันเลยครับไปครับ
และก่อนพาไปดูบ้านเนี่ยใครที่ชอบดูโครงการใหม่ๆกันแบบนี้นะคะแป้งอยากจะฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยทาง ThinkofLiving เรามีรีวิวกว่า 1,000 โครงการและมีอัปเดตใหม่กันทุกสัปดาห์เลยด้วยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันค่ะ
ใช่ครับส่วนใครที่อยากทราบโปรโมชั่นแล้วก็ราคาปัจจุบันของโครงการนะครับเดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะฮะสามารถเข้ามาอัปเดตกันได้ครับ
ค่ะมาดูบ้านกันค่ะอยากจะย้ำกันอีกทีนะคะว่าใครที่หาบ้านเดี่ยวไซส์ใหญ่แบบ 400 ตารางเมตรขึ้นไปบนถนนเลียบคลองประปาตอนนี้เนี่ย
ครับ
ต้องที่นี่เท่านั้นเลยค่ะ
ครับผมเพราะว่าที่นี่นะครับเขาเน้นออกแบบบ้านที่จะเป็นไซส์ใหญ่เลยโดยส่วนใหญ่แล้วนะบ้านของที่นี่เนี่ยจะเป็นบ้านหน้ากว้างครับ
ค่ะ
พื้นที่ใช้สอยจะเริ่มต้นตั้งแต่ 256 ตารางเมตรนะครับไปจนถึง 416 ตารางเมตรเลยรองรับตั้งแต่ 4-5 ห้องนอนนะฮะแล้วก็จอดรถเริ่มต้นที่ 3 คันแบบใหญ่สุดเนี่ยจอดได้ 4 คันเลยครับที่นี่เนี่ยเขามีแบบบ้านให้เลือกเยอะถึง
ค่ะ
5 แบบเลยน้องแป้ง
ค่ะ
ซึ่งการมีแบบบ้านให้เลือกเยอะแบบนี้นะครับก็จะทำให้เราสามารถหาฟังก์ชันที่เราอยากได้แล้วก็ตอบโจทย์งบประมาณในใจเราได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ
โดยแบบบ้านที่เราจะพามาดูวันนี้นะคะคือไซส์ใหญ่สุดที่ชื่อว่าโกดีว่าอยู่ด้านหลังของเราตอนนี้เลยค่ะพื้นที่ดินเริ่มต้น
ครับ
86 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 416 ตารางเมตร กับฟังก์ชัน 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ 4 ที่จอดพร้อม 1 ห้องแม่บ้านค่ะ
ครับ
โดยเราสรุปไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ไว้ 10 ประเด็นด้วยกัน เริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยค่ะ บ้านหลังนี้เขาจอดรถได้ถึง 4 คันเนาะ
ครับผม
ซึ่งบ้านไซส์ใหญ่เท่านั้นเนาะถึงจะได้ 4 คัน ถ้าบ้านไซส์อื่นๆเนี่ยจะได้
ใช่
3 คันนะคะทุกคน แล้วเขาอะดีไซน์ที่จอดรถไว้แบบเรียงกัน 4 คันทำให้ถอยรถเข้าออกได้ง่าย แล้วในบ้านมาตรฐานนะคะ
ใช่ครับ
ทุกคนพื้นเนี่ยเราจะได้เป็นคอนกรีตสแตมป์ทำ
อืม
pattern มาดูสวยงามดีเลย
ครับผม ส่วนระบบไฟของโครงการนี้นะครับ เขาจะให้มาเป็นแบบ Single Phase โหลดไฟ
ค่ะ
30/100 นะฮะ แล้วก็จะมี junction เตรียมไว้ให้ที่บริเวณที่จอดรถตรงนี้ด้วย เผื่อใครที่อยากจะติดตั้ง wall charge เพื่อชาร์จรถไฟฟ้านะครับ ทางเข้าบ้านของบ้านหลังนี้เนี่ยจะมี 2 จุดน้องแป้ง
ค่ะ
จุดแรกจะอยู่บริเวณที่จอดรถตรงนี้ครับ ซึ่งจะเป็นประตูที่เชื่อมเข้าไปยังห้องครัวนะฮะ
ค่ะ
ประตูตรงนี้ก็จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือจะมีทางลาดให้ด้วยสำหรับบ้านหลังไหนที่มีผู้สูงอายุ
แหลม
หรือว่ามีรถเข็นเด็กก็สามารถใช้ตรงนี้ได้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ประตูบานนี้เนี่ยเขาจะมี digital door lock ให้ด้วย ส่วนอีกบานหนึ่งจะอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับเป็นประตูทางเข้าหลัก
ค่ะ
เป็นประตูไม้สักบานใหญ่เลย จุดเด่นถัดไปอยู่ภายในตัวบ้านเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ
เข้ามาในบ้านกันบ้างค่ะทุกคนเราสองคนเนี่ยเข้ามาจากทางประตูรองเนาะเข้ามาปุ๊บตรงนี้จะเป็นจุดเด่นที่
ครับ
2 ของบ้านหลังนี้ค่ะก็คือพื้นที่โถงกลางพร้อม double volume
ครับผม ใช่ อืม
อยากจะพูดถึงฟังก์ชันของตัวนี้สักหน่อยนะคะเขาเป็นฟังก์ชันที่แจกไปยังส่วนต่างๆของตัวบ้าน
ครับผม
แล้วก็ดูโปร่งดีเลยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมองด้วยสายตาเนี่ยประมาณ
ใช่ กว้างมาก
3 เมตรเนาะ
อืม
ก็จะดูโปร่งแถมยังดูโอ่อ่าด้วยเพราะว่า double volume ตรงนี้อย่างที่บอกไป
ครับ ตรงนี้สูงเท่าไหร่ครับเนี่ยน้องแป้ง
6.3 เมตรเลยค่ะทุกคนทำให้เราสามารถติด chandelier เพิ่มความน่าสนใจความ luxury ให้กับตัวบ้านได้มากยิ่งขึ้น
ครับผม
เหมาะต่อการเป็นพื้นที่ Welcome Space เลยเนาะ
อืม
แล้วก็ถัดเข้าไปค่ะทุกคน ตรงนี้จะเป็นจุดเด่นถัดมากับห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ที่สามารถกั้นแยกให้เป็นสัดส่วนได้ที่ตรงนี้
อืม ครับ
เนาะ
อ๋อพอมันอยู่มุมบ้านด้านเนี้ยเราก็สามารถกั้นผนังตรงนี้ได้เนาะ
ค่ะ ใช่ก็จะเป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะดีในเรื่องของการกั้นโซนแอร์เนาะ
ครับ อ๋อใช่
ก็จะประหยัดไฟค่ะแยกโซนแอร์แบบนี้แล้วก็เข้ามาปุ๊บจะเห็นนะว่าห้องนี้ดูโปร่งมากเลยเนาะพี่ปาร์ค
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าห้องนี้นะคะเขาได้ช่องแสงถึง3ด้านด้วยกัน
อ๋อ
ทำให้ดูโปร่งแบบนี้นะวันไหนอากาศดีๆฝุ่นไม่เยอะเราก็เปิดหน้าต่างนะคะให้ลมเนี่ย
ครับ
flow อยู่ได้สบายเลย
ครับผม
พูดถึงการจัดฟังก์ชันกันสักหน่อยค่ะโซนด้านหน้าตรงนี้นะในบ้านตัวอย่างเขาจัดเป็นโซนพักผ่อน
อืม
จะเห็นได้ว่าวางโซฟาไซส์ใหญ่ตรงนี้รองรับได้ 6-8 ที่นั่งเลยเนาะ
ครับ
แล้วก็ถ้าจะเปลี่ยนเป็นโซฟา L shape U shape ก็ยังได้ วางโต๊ะกลางแล้วยังเหลือ space รอบๆเนี่ยค่อนข้างกว้างและได้สะดวกเลย
อืม ใช่ นี่เป็นโต๊ะกลางขนาดใหญ่เลยที่แบบว่าน้องๆสามารถมานั่งทำการบ้านได้ หรือว่าจะวางของว่างวางเครื่องดื่มตรงนี้ก็เหมาะนะครับ
ค่ะ แล้วก็ตรงนี้อยากจะพูดถึงนิดนึงเขาคิดมาแล้วนะคะตรงนี้เป็นผนังทึบแล้วก็ขนาบข้างด้วยช่องแสง
อืม
ตรงนี้ก็ทำให้ติดตั้งทีวีได้สะดวก
ครับ
แบบนี้นะคะติดตั้งไซส์ใหญ่ 60 นิ้วได้เลย ถัดเข้าไปค่ะทุกคนเป็นโซน
ครับผม
dining area ตรงนี้วาง long table รองรับได้ 8 ที่นั่งเลยนะคะ
ครับ
แล้วเขาดีไซน์ไว้ให้ติดกับเคาน์เตอร์ตรงนี้พอดีเลย ซึ่งเขาดีไซน์ไว้เป็นแบบบาร์น้ำ
อืม อืม
บ้านไหนชอบปาร์ตี้เนี่ยแบบนี้เหมาะเลยเนาะชงน้ำตรงนี้แล้วก็พูดคุยสังสรรค์กับเพื่อนตรงนี้ได้สบายเลยค่ะ
ใช่ครับจริงๆตรงนี้พี่ชอบมากเลยเพราะว่าลักษณะของพื้นที่อ่ะมันอยู่ด้านหลังเราจะกั้นตรงนี้ทำเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันก็ได้นะ
อืม ค่ะ อ่า
อาจจะเป็นห้อง wine cellar กินไวน์คุยธุรกิจกันก็ได้ความเป็นส่วนตัวยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก่อนจะเดินอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านนะครับตรงกลางบ้านเนี่ยอยากให้สังเกตนิดนึงถ้าเราเข้ามาจากประตูที่จอดรถที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่ตรงเข้ามาเลยแล้วเราเจอห้องครัวครับตรงนี้เวลาที่เราซื้อข้าวของเครื่องใช้หรือว่าอาหารที่มีกลิ่นเนี่ยเราตรงเข้ามาได้เลยแล้วก็ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าห้องครัวเขาจะ
ค่ะ อืม ค่ะ
drop พื้นมาให้
ค่ะ
ข้อดีก็คือมันจะช่วยลดระดับพื้นเนี่ยเราทำให้เราทำความสะอาดได้ง่าย
อืม
จะลงน้ำยาขัดพื้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะไปเลอะข้างนอกเลยแล้วก็ครัวเนี่ยเป็นครัวปิดอย่างที่เห็นเขาจะให้ประตูบานเลื่อนมาด้วย
ค่ะ มาเรื่องนี้
เวลาที่ประกอบอาหารเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วเคาน์เตอร์แล้วก็ชุดครัวต่างๆที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยทางโครงการทำให้มาแบบนี้เลยทุกคน
ค่ะ สองฝั่งแบบนี้เลยเหรอคะ
ใช่หน้าตาแบบนี้เลยไม่ว่าจะเป็น top เคาน์เตอร์แบบนี้นะแล้วก็ห้องเก็บของด้านล่างด้านบนรวมถึง hood ตัวนี้ด้วยนะครับก็ให้มาแบบนี้ hood ตัวนี้ดีเลยทุกคนเป็นแบบนี่แรงเลยเวลาจะผัดกะเพรานะครับไม่ต้องกลัวกลิ่นจะไปข้างนอกนะฮะระบายกลิ่นได้เร็วด้วยแล้วก็ผนังทางฝั่งด้านหลังบ้านนะครับจะได้กระจกบานใหญ่พร้อมประตูมาด้วยตรงนี้ช่วยเปิดระบายอากาศได้อีกแล้วก็ยังมีฟังก์ชันด้านนอกให้ใช้งานนะมีพื้นที่ลานซักล้างนะครับแล้วก็มีมุมเล็กๆที่สามารถวางเครื่องซักผ้าได้อยู่ใต้ชายคารวมถึงห้องพักแม่บ้านพร้อมห้องน้ำในตัวด้วยครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
และฟังก์ชันสุดท้ายของชั้นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นจุดเด่นข้อที่ 5 ของบ้านหลังนี้ก็คือห้องนอนผู้สูงอายุห้องนี้ครับห้องนี้เนี่ยจะอยู่ตรงข้ามฝั่งตรงข้ามกับห้องรับแขกนะฮะก็จะได้ความเป็นส่วนตัว
ค่ะ อืม ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือพื้นที่ห้องนี้เขาออกแบบมาสำหรับผู้สูงอายุเลย
ยังไงคะ
สังเกตได้ตั้งแต่ประตูเลยน้องแป้งเขาให้เป็นประตูบานเลื่อนไซส์ใหญ่นะตรงนี้สามารถเอารถเข็นเข้าออกได้สะดวกนะครับระดับพื้นก็ค่อนข้างที่จะเรียบไปกับพื้นด้านนอกนะฮะ
อ่า ค่ะ อืม
พื้นภายในห้องนี้เนี่ยเขาจะใช้เป็นลามิเนตนะครับซึ่งจะเป็นผิวสัมผัสลายไม้ทำให้รู้สึกอบอุ่นยิ่งขึ้นเหมาะกับการเป็นพื้นที่พักผ่อนนะครับพื้นที่ภายในห้องนี้นะครับเขาวางเตียงไซส์5ฟุตมาให้ดูยังเหลือพื้นที่หัวเตียง2ฝั่งนะฮะให้เราสามารถเดินเข้าออกได้ค่อนข้างสะดวก
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
จริงๆจะอยู่กัน2คนคุณปู่คุณย่าก็ยังไม่อึดอัดจนเกินไปนะครับ
ใช่
แล้วก็ห้องน้ำนี่น่าสนใจ
อืม
ห้องน้ำเป็นอีกห้องหนึ่งที่เขาออกแบบมาสำหรับผู้สูงอายุเลยประตูเนี่ยจะเป็นเหมือนประตูทางเข้าเลยก็คือประตูบานเลื่อนใช่ครับแล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นห้องน้ำที่ไม่มีระดับเลย
ค่ะ บานเลื่อน ค่ะ
เรียบเท่ากับพื้นห้องนะฮะตรงนี้จะช่วยให้ไม่ต้องกังวลเรื่องการเดินสะดุดแล้วก็รถเข็นใช้งานสะดวก
อืม ค่ะ
ส่วนอาบน้ำเนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่นั่งอาบน้ำมาให้เรียบร้อยเลยครับ
ขึ้นมาชั้น 2 กันบ้างค่ะ กับจุดเด่นที่ 6 Family Area พื้นที่พักผ่อนที่เป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น เป็นฟังก์ชันสำหรับคนในครอบครัวที่ใช้งานก่อนนอนเนาะมานั่งดูหนังดูซีรีส์กันได้
ครับ
แล้วก็sizing
อืม
อ่ะค่อนข้างกว้างเลยนะคะ
ใช่ครับ
วางโซฟา L shape แบบใหญ่มากอะนอนดูหนังสบายแบบเนี้ย
นอนได้อะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็บรรยากาศตรงนี้ดูโปร่งเลยเนาะเพราะข้างหลังเนี่ยเขาจะเชื่อมโยงกับช่องแสงแล้วก็double volume ตรงนี้ ซึ่งถ้าเราติดตั้ง
ใช่
chandelier น่ะตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เราชมความงามของเราได้
สวยงามเลย ใช่ครับ
ใช่ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะทุกคน จะได้เป็นประตูกระจกขนาดใหญ่ที่เปิดออกไปเนี่ยมีระเบียงให้ใช้งาน
อืม
ซึ่งระเบียงก็ใหญ่ทีเดียวนะ
ใช่
จะวางเป็นเก้าอี้เนี่ยให้ออกไปใช้งานก็ได้ค่ะ
ครับ ที่ชอบคือมันอยู่ใต้ชายคา มันสามารถใช้งานได้ทั้งวันเลย
แล้วนอกจากพื้นที่ Family Area ตรงนี้นะข้างๆเนี่ยเขาจะมีห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้องค่ะทุกคน
ครับ อ่าเข้ายังไงครับเนี่ย
<laughs> จริงๆในบ้านมาตรฐานตรงนี้นะ
อ๋อ
ต้องจินตนาการนิดนึงนะคะทุกคนตรงนี้จะเป็นประตูกระจกบานเลื่อนโปร่งๆซึ่งเป็นจุดเด่นที่
อ่า
7 นะคะ ก็คือห้องอเนกประสงค์กั้นแยกเป็นสัดส่วน
ครับ
ซึ่งแม่มองว่าห้องนี้เหมาะสำหรับการจัดเป็นห้องพระเลยเนาะหรือจะจัดเป็นห้องอื่นๆก็ยังได้
ใช่
แต่ว่าบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาทุบรวมกับห้องนอนรองให้ดูเป็นไอเดีย
ใช่ครับ เพราะว่าจุดเด่นข้อที่ 8 ของบ้านหลังนี้นะฮะก็คือระบบการก่อสร้าง
ค่ะ
บ้านหลังนี้เนี่ยเขาก่อสร้างเป็นระบบก่ออิฐฉาบปูนนะครับทำให้เราสามารถทุบปรับเปลี่ยนพื้นที่ภายในบ้านแบบนี้ได้ไม่ชอบตรงไหนก็ทุบออก
ค่ะ
หรือว่าจะปรับให้มันลงตัวยิ่งขึ้นนะครับอย่างที่น้องแป้งบอกเนาะว่าตรงเนี้ยเขาทำรวมกับห้องนอนรองห้องนี้ทำให้ห้องนอนรองห้องนี้เนี่ยจะมีขนาดที่กว้างยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนทางเข้ามาเข้าทางนี้แทน ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นหรือว่าหนึ่งไอเดียที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
โดยบ้านหลังนี้นะครับเขาจะมีห้องนอนทั้งหมด 5 ห้องเนาะอยู่ข้างล่างไปแล้ว1แล้วก็อยู่ข้างบนเนี่ยอีก 4 ห้องนะครับ
ค่ะ
ฝั่งด้านเนี้ยด้านหลังผมเนี่ยจะเป็น 3 ห้องนอนรอง ซึ่ง 2 ห้องนี้จะเป็นห้องที่มีไซส์พอๆกันนะครับโดยที่สามารถวางเตียง
ค่ะ
5 ฟุตได้ แล้วก็ยังสามารถทำตู้เสื้อผ้าได้นะฮะ โดยทั้ง 3 ห้องนี้เนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลย ห้องนี้ก็เขาก็แต่งให้ดูเป็นห้องสำหรับลูกสาวเนาะ
ค่ะหวานเลย
จริงๆก็วางเตียง 5 ฟุตเนี่ยสามารถใช้งานได้สบายๆอยู่ได้ตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนห้องนอนรองอีกห้องหนึ่งนะครับจะถูกดันมาที่ด้านหลังของตัวบ้าน ห้องนี้เนี่ยจะมีไซส์ที่เล็กกว่า 2 ห้องเมื่อสักครู่นิดหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าหากว่าจัดเป็นห้องนอนเนี่ยผมแนะนำให้วางเตียงประมาณสัก 3.5 ฟุต หรือประมาณ 4 ฟุต จะได้เหลือพื้นที่ให้สามารถทำเป็นตู้เสื้อผ้าได้ แต่อย่างบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาทำเป็นห้องออกกำลังกาย
ค่ะ
อันนี้ผมว่าเหมาะ เพราะว่าด้วย sizing ในห้องที่เล็กกว่าห้องเมื่อสักครู่ที่บอกนะฮะ
ค่ะ
จะเป็นห้องอเนกประสงค์ที่ทำเป็นห้องทำงานหรือห้องออกกำลังกายแบบนี้กำลังดีเลย และอย่างบ้านตัวอย่างเขาทำให้ดูเป็นไอเดียว่าผนังพื้นเนี้ย
เจาะช่อง
ใช่จริงๆอ่ะเป็นผนังทึบนะครับ แต่อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าเราสามารถทุบปรับเปลี่ยนได้ ดังนั้นตรงนี้เขาเลยใส่เป็นกระจก เพิ่มความโปร่งโล่งให้กับห้องนี้นะฮะ แล้วก็เพิ่มมิติให้กับชั้น 2 ตรงนี้ด้วยครับ
จุดเด่นสุดท้ายค่ะ Master Bedroom ขนาดใหญ่กินพื้นที่ตั้งแต่หน้าบ้านถึงหลังบ้านเลยค่ะทุกคน
ครับ อืม
ซึ่งถ้าในบ้านมาตรฐานเนาะเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเป็นห้องโล่งๆ แต่เนี่ยเขากั้นให้ดูเป็นไอเดียจัดได้ 3 ฟังก์ชันเลยนะคะห้องนอนห้องแต่งตัวห้องน้ำ
ครับ อืม
มาดูจุดแรกกันก่อนก็คือส่วนห้องนอนเนาะจะเห็นได้ว่าเขาวางเตียง
ครับ
6 ฟุตแบบมีทางเดินโดยรอบได้สบายเนาะปลายเตียงเนี่ยเหลือกว้างมากเลย
ครับ
ตรงนี้ทำ sideboard แล้วก็ยังเหลือทางเดินได้สะดวกเลยค่ะ
ใช่
แล้วข้างๆกันตรงนี้เขาก็วางโซฟาให้ดูเป็นไอเดีย วางโต๊ะกลางก็ยังดูไม่อึดอัดเลยค่ะ
ใช่ จะวางเป็นโต๊ะทำงานก็ได้นะครับ เพราะว่ามีช่องแสงให้ด้วย
ดีเลยค่ะ แล้วก็ถัดไปข้างในค่ะทุกคน เขาจัดเป็น walk-in closet ให้ดูเป็นไอเดีย สองฝั่งของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายไม่ต้องแย่งกันเลย
ครับได้ช่องแสงอีกจุดหนึ่งด้วย อันนี้เหมาะกับการวางโต๊ะเครื่องแป้งเนาะเวลาแต่งหน้าได้แสงธรรมชาตินะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องกลัวหน้าลอยนะคะ แล้วก็ข้างในสุดค่ะ ห้องน้ำขนาดใหญ่เลยพี่ป๊า
ใช่ครับ ห้องนี้เขาออกแบบมาให้ใช้งานพร้อมกันได้2คนเลย
ค่ะ
สังเกตได้จากอ่างล้างหน้าก่อนเลยนะครับ ตรงนี้เวลาที่ตื่นมาคนนึงอาจจะล้างหน้าอยู่คนนึงแปรงฟันพร้อมกันได้เลยนะฮะแล้วก็ด้วยลักษณะของพื้นที่เนี่ยจะเห็นว่าเขาแยกส่วนต่างๆออกเป็นแต่ละมุม อย่างมุมนี้ก็จะมีพื้นที่อาบน้ำที่เขาให้ฉากกั้นอาบน้ำแบบนี้มาเลย
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะกระเด็นออกมาด้านนอกนะครับ
ค่ะ
มีโถสุขภัณฑ์เข้ามุมมาให้พร้อม อีกฝั่งหนึ่งตรงฝั่งน้องแป้งตรงนี้จะมีอ่างอาบน้ำแบบลอยตัวเข้ามาให้ เป็นของแคสนะครับอันนี้เขาติดตั้งระบบน้ำร้อนน้ำเย็นมาให้เรียบร้อยเลย
ค่ะ
แล้วก็ห้องน้ำห้องนี้นะครับเขาจะให้หน้าต่างมาถึง2จุด เป็นกระจกแบบพ่นฝ้านะ
ค่ะ
อันนี้จะช่วยให้ได้แสงธรรมชาตินะครับ แล้วก็ช่วยระบายความชื้นได้ดีทีเดียวครับ
โครงการนี้นะคะมีจำนวนทั้งหมด 99 ยูนิต
ครับ
บนพื้นที่ดินประมาณ 33 ไร่ ถือว่าจำนวนยูนิตเขาไม่เยอะมากเนอะ
ครับผม
บรรยากาศภายในโครงการไม่พลุกพล่านรถไม่เยอะ รวมถึงการ sharing ส่วนกลางเนี่ยก็ไม่สูงมาก
ใช่ครับ
นอกจากนั้นนะคะ การจัดผังของโครงการเนี่ยเขาก็จัดให้บ้านส่วนใหญ่เนี่ยหันหน้าตามทิศเหนือใต้ทำให้ได้รับลมประจำปีของประเทศไทยได้ดีเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ช่วยส่งเสริมบรรยากาศของโครงการนี้เนี่ยก็คือสวนแล้วก็ผืนน้ำขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าของพวกเราตรงนี้ครับ
ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าทำเลเลียบคลองประปาเนี่ยเป็นพื้นที่ถนนที่จะมีแนวเสาไฟฟ้าแรงสูงขนานกับแนวถนนเลยนะฮะซึ่งทำให้พื้นที่ใต้เสาไฟฟ้าเนี่ยทางโครงการเนี่ยเขาก็จัดเป็นสวนขนาดใหญ่เลยขนาด3ไร่กว่าๆนะทุกคน
ค่ะ
แล้วก็ผืนน้ำที่เห็นเนี่ยเป็นโครงการแนวราบโครงการแรกนะครับที่ AP เขาทำผืนน้ำแบบนี้มาให้
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าช่วยสร้างบรรยากาศแล้วก็ความร่มรื่นให้กับโครงการได้ดีทีเดียวครับ
การที่เรามีสวนและผืนน้ำภายในโครงการนะคะ นอกจากจะสร้างบรรยากาศที่ดูผ่อนคลายน่าอยู่อาศัยแล้วเนี่ย
ครับ
ภายในเขายังมีฟังก์ชันให้ใช้งานด้วยนะคะทุกคน ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาออกแบบเอาไว้ตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยเลย โดยเขาแบ่งเป็น 4 โซนด้วยกันค่ะพี่ปาร์ค
ครับ
โซนแรกเนี่ยเป็นโซนสนามเด็กเล่น ภายในนะคะ มีการจัดเครื่องเล่นเอาไว้ให้น้องๆมาปีนป่ายสไลเดอร์กันได้แล้วก็พื้นโซนนี้ทั้งหมดนะคะ
ครับ
เขาจะใช้เป็นพื้นยางทำให้ลดแรงกระแทกได้เนาะหากเกิดอุบัติเหตุแล้วก็โซนถัดมาตรงนี้เลยค่ะ
ครับผม
โซน pet ที่เขามีการดีไซน์ landscape ล้อมคอกเอาไว้ แล้วก็ภายในก็มีเครื่องเล่นของน้องๆด้วย
ครับ ครับ
บ้านไหนเลี้ยงหมานะคะ ก็พามาวิ่งเล่นเข้าสังคมกันได้
แมวได้ไหม
แมวก็อาจจะทะเลาะกับน้องหมานิดนึง แล้วก็โซนตรงนู้นค่ะ เป็นโซนผู้สูงอายุ
ครับ
ที่เขามีการดีไซน์พื้นสำหรับนวดผ่อนคลายพร้อมกับราวจับเอาไว้ให้ พาคุณปู่คุณย่ามาออกกำลังกายเบาๆกันได้ค่ะ
ครับผม
แล้วก็โซนสุดท้ายตรงนี้เลย pavilion ขนาดใหญ่นะคะพี่ปาร์ค
ครับ ครับผม
เป็นศาลาที่ภายในเนี่ยมีจุดนั่งเล่นพักผ่อนเอาไว้หลายจุด มานั่งพักผ่อนชมสวนกันได้
ครับผม
ที่สำคัญนะคะ สายออกกำลังกายเนี่ยโดยรอบของสวนนี้นะเขาก็มีแนวทางเดิน ให้ใช้เป็น jogging track วิ่งออกกำลังกายเบาๆกันได้ค่ะ
ใช่ครับส่วนกลางยังไม่หมดเท่านี้นะครับที่ด้านหน้าโครงการจะมีอาคารคลับเฮาส์อีกเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ค่ะไป
อาคารคลับเฮาส์ของที่นี่นะครับจะเป็นอาคาร 2 ชั้นที่เชื่อมกับซุ้มประตูโครงการ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของโครงการในแบรนด์ The City ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ
ค่ะ
อาคารนี้เนี่ยเขาจะมีพื้นที่จอดรถให้ด้วย
อืม
สำหรับลูกบ้านที่อยู่ด้านในนะฮะก็สามารถขับรถมาใช้งานอาคารได้นะครับ
ค่ะ
รวมถึงด้านหลังของเราตรงนี้นะครับจะมีพื้นที่ทางลาด
อืม
สำหรับใครที่ใช้รถเข็น หรือว่าจะมีพาน้องๆนะฮะรถเข็นเด็กหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยก็สามารถมาใช้งานตรงนี้ได้เช่นกัน
ค่ะ อืม
ส่วนฟังก์ชันภายในอาคารเนี่ยก็มีมาให้หลากหลายเลยน้องแป้งอย่างแรกเลยนะครับเป็นสระว่ายน้ำแนวยาวที่อยู่ด้านหลังของเราตรงนี้นะครับ
ค่ะ อืม
เป็นสระว่ายน้ำที่ยาวถึง 25 เมตรน้องแป้งครับโอลิมปิกเลยสามารถว่ายออกกำลังกายได้นะฮะแล้วก็มีหน้ากว้างอยู่ที่
จริงจัง
4 เมตร
ค่ะ
ภายในสระเองจะแบ่งออกมาอีก 3 ฟังก์ชันนะครับ ก็คือส่วนว่ายน้ำออกกำลังกาย
ค่ะ
ส่วนสระเด็กนะครับ แล้วก็ส่วนพื้นที่จากุชี่ที่อยู่ด้านในฮะเข้ามุมเลย ตรงนั้นจะได้ความเป็นส่วนตัวพิเศษ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีแผงตรงนี้ช่วยบังสายตาด้วยจับรถที่เข้าออกนะครับ
อ่า
ส่วนพื้นที่ภายในอาคารเนี่ยเขาออกแบบมาค่อนข้างได้ความเป็นส่วนตัวเลย จะเห็นว่าเขาจะค่อนข้างปิดทึบเลยนะฮะ แล้วก็หันหน้าไปทางด้านหลัง
ค่ะ
ตรงนี้ได้ความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ จะเป็นห้องล็อบบี้ที่ยกฝ้าเพดานสูงด้านใน เราสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับ รับแขกได้ ด้านในก็จัดโซนเฟอร์นิเจอร์ออกมาหลายโซนเหมือนกัน ส่วนอาคารอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะมีห้องน้ำมาให้ซึ่งห้องน้ำที่นี่เนี่ยเขาจัดมาให้
อืม
3 ห้องเลย
ค่ะ
มีห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง แล้วก็ห้องน้ำผู้ที่ใช้รถเข็นนะครับ ภายในห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิงเนี่ยจะมีห้องซาวน่ามาให้ด้วยครับ
ส่วนข้างบนเนี่ยเขามีอีก4ฟังก์ชันค่ะขึ้นไปดูกันปะ
ไปครับ ฟังก์ชันแรกนะครับจะเป็นห้อง co-working space ห้องนี้ครับ พี่ชอบห้องนี้ที่สุดเลยน้องแป้ง
เพราะว่าแอร์เย็นฉ่ำ
ก็ใช่ แต่ว่าที่ชอบที่มากๆเนี่ยเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์เขาจัดมาสวยเลย
อืม
เฟอร์นิเจอร์เขาส่วนใหญ่จะเป็นลายไม้นะฮะได้
ค่ะ
feel แบบ cozy cozy อบอุ่นดี
อืม
ฟังก์ชันเขาเนี่ยออกแบบมาให้เราสามารถเอางานมานั่งทำได้ มีฟรี Wi-Fi ให้นะฮะ
อ่า
แล้วก็ลักษณะของเฟอร์นิเจอร์ที่บอกเนี่ยเขาจะมีหลาย
ค่ะ
ๆ โซนเลย มีด้านในนะที่ได้ความเป็นส่วนตัวหน่อย จะมาเป็นกลุ่มก็มี หรือว่าจะมานั่งเล่นเฉยๆก็จะมีโซฟาให้เรานั่งพักผ่อนด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนห้องข้างๆอีกห้องหนึ่งอ่ะจะเป็นห้อง playroom ครับ ห้องนี้จะมีโต๊ะพูลตรงกลางนะครับ แล้วก็จะได้ความเป็นส่วนตัวสูงหน่อย จะชวนเพื่อนๆหรือว่าสมาชิกในครอบครัวมาวัดความแม่นกันก็ได้ครับ
ค่ะ มาเปลี่ยนบรรยากาศกันได้ค่ะ ส่วนฝั่งนู้นนะคะจะมี2ฟังก์ชันด้วยกันห้องแรกก็คือ
ครับ
Kids Room เป็นห้องสำหรับน้องๆมาเล่นกันหรือจะมาทำการบ้านเนี่ยเขาก็มีชุดโต๊ะเก้าอี้ไว้ให้ แล้วก็แอร์เย็นฉ่ำๆเลยเหมือนกันค่ะ
ครับ โอ้
ส่วนห้องโซนด้านหน้านะคะจะเป็นห้องออกกำลังกายกว้างๆเลย
ครับ
ภายในมีเครื่องออกกำลังกายประมาณ7เครื่องทั้ง cardio แล้วก็ weight training นะคะสำหรับห้องนั้นเนี่ยลักษณะเขาจะเป็นห้องมุม บรรยากาศก็จะสว่างเหมาะต่อการออกกำลังกายเลยค่ะ
ส่วนกลางทั้งหมดที่ว่ามานี้นะครับเขาจะจัดเก็บค่าส่วนกลางอยู่ที่ 34 บาทต่อตารางวาต่อเดือนนะฮะ ซึ่งถ้าเทียบกับโครงการในระดับ segment เดียวกันแล้วเนี่ยที่นี่ถือว่าถูกที่สุดเลยครับ
มาดูทำเลที่ตั้งโครงการกันบ้างค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าเขาอยู่ติดกับถนนเลียบคลองประปา ใกล้กับถนนสงประภาหรือศรีสมานเพียง 300 เมตรเท่านั้น ส่วนอีกฝั่งเนี่ยก็เชื่อมกับถนนแจ้งวัฒนะได้เลย ซึ่งสรุปไฮไลท์ของทำเลไว้ 3 ประเด็นด้วยกันค่ะ ข้อแรกนะคะ ใกล้ทางด่วนเพียง 1 กิโลเมตร ที่ด่านศรีสมาน ซึ่งคือทางด่วนอุดรรัตยาที่ใช้เชื่อมต่อไปยังทางด่วนศรีรัตน์เพื่อเข้าไปยังกรุงเทพชั้นในได้ง่ายเลยค่ะส่วนอีกเส้นคือทางด่วนดอนเมืองโทเวบนเส้นวิภาวดีรังสิตค่ะ
ข้อที่ 2 นะครับ รายล้อมไปด้วยแหล่งอาหารการกินและห้างสรรพสินค้า ใกล้ที่สุดเลยก็บนถนนสงประภาและศรีสมานนี่แหละครับ มีทั้งร้านค้า ร้านอาหาร ตลาด ห้างสรรพสินค้า และอเวนิวหลายจุดเลย หรือถ้าขยับมาบนถนนแจ้งวัฒนะก็จะมีห้างสรรพสินค้าชั้นนำและไฮเปอร์มาร์เก็ตอีกหลายจุดเช่นกันครับ
ข้อที่ 3 ค่ะ ใกล้สถานศึกษาชั้นนำหลายแห่งเลย ทั้งโรงเรียนประถมมัธยมไปจนถึงระดับมหาลัย ครอบครัวไหนกำลังวางแผนมีลูกทำเลนี้มีตัวเลือกของโรงเรียนเยอะเลยค่ะ และสุดท้ายขอแถมนิดนึงว่าทำเลตรงนี้เนี่ยไม่ไกลกับสนามบินดอนเมือง ใครเดินทางด้วยเครื่องบินบ่อยๆเนี่ยสะดวกเลยไม่ต้องเผื่อเวลาเยอะค่ะ และนี่คือจุดเด่นทั้งหมดของโครงการ The City ดอนเมืองแจ้งวัฒนะนะคะ
ครับ
ต้องขอขอบคุณทาง AP ที่ให้พวกเราเข้ามารีวิวโครงการกันด้วยค่ะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการนี้ยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเรากันได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้พวกเรานะครับทางช่องทาง YouTube รวมถึงติดตามพวกเราทางช่องทางอื่นๆด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับ The Sneak ผมกับน้องแป้งขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ